ลูกแค่ห้าสี่เท่านั้นนะครับผม
อืม
อ่า ลูกห้าสี่แคมติ้งอ่า แคมติ้งแล้วก็คาบูเอ็นโฟแ
นี่นี่จะขิงไปไหนครับ ขิงไปไหน
ไม่ไม่ขิงครับผม ของผมเดิมๆครับผม รถเดิมๆรถเดิมๆสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเวฟบังลมนะฮะ ของเคนโดนะฮะ เพื่อนผมเองนี่ ดูงานกริบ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 ว่า ดูครับ เราจะมาไล่ของแต่งกันนะวันนี้ มีอะไรบ้างเวฟบังลมของเพื่อนผมเคนโด เริ่มจากนี่เลย เอ วี จี หมวกคลาสสิกในตำนาน
เอ จี วี หรือเปล่า
อะไร เอ จี วี อ่า ตำนานมาก นานขนาดไหนดูเอา ดูสี ละเอียดยิบ อ่า อ่า เริ่มจากชิ้นแรกเลยนี่ เรามาดูท่อนล่างกันก่อนดีกว่า นี่โช้ค วาย เอส เอส นะฮะ มูลค่าประมาณ สามพัน กว่าบาท อ่า แล้วก็ล้อ โมลินสีเขียวครับผม คู่นี้ก็ประมาณ สามถึงสี่พัน ได้ รวมทำสีด้วย ก็นี่เลย ท่อตูดมหาชัย ท่อตูดมหาชัย แปะมหาชัย นี่แปะมหาชัย
พามาดูรูท่อดิรูท่อ
นี่ดูดูรูท่อดูรูท่อ อ๋อ
จ่าชอบ
อ่าบาลักกัก
Yes.
บอกเลยว่า ลูกแค่ห้าสี่เท่านั้น อ่า
อะไรนะครับ
ลูกแค่ห้าสี่เท่านั้นนะครับผม
อืม
อ่า ลูกห้าสี่แคมติ้ง อ่า แคมติ้ง แล้วก็คาบูเอ็นโฟ
นี่นี่จะขิงไปไหนครับ ขิงไปไหน
ไม่ไม่ขิงครับผม ของผมเดิมๆครับผม รถเดิมๆรถเดิมๆดูท่อเอาดูท่อเอารถเดิมๆอ่า แล้วก็นี่เลย มาดูชุดเบรกกันบ้าง สายถักโมลินนะฮะ นี่สายถักโมลินนี่เลย นี่สายถักโมลิน นี่ เดินงานแบบเรียบๆรถใช้งานนะผม ไม่มีอะไรรถใช้งาน นี่
ใช้งานวิ่งวิ่งส่งอะไรครับ
อา
วิ่ง่ส่งอะไรครับ
วิ่งส่งยาครับผม
ยา ยาอะไร
ยาคูครับผมอ่าเมียส่งยาคูผัวเลยขี่ไปส่งเมีย
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ อ๋อโอเค
อ่า ยาคู
เอ๊ะสีสีนี่แบบ
อ่า
มีกากากกับกาก
ยิงทรายนะ
ทราย
อะไรอย่างหนึ่งนี่ดูมาดูครอบฝาเครื่องนะ นี่นี่นี่ยิงทราย เท่ๆเลยนี่นี่งานกิฟกริป
น็อตน็อตนี่น็อตน็อตใครอะ
เหลือ รถนักคุมนะฮะนักคุมมา
น็อตโคมอ๋อ
แล้วคมน็อตติ่งนะฮะ อ่า นี่ดูดูดูนี่บังลมบังลมนี่บังลม คาร์บอนไฟเบอร์ นี่
อาจาโลด้วย
อาจาโรแปลว่าอะไร เป็นภาษาพระนะ อันนี้ขี่แล้วอยู่ยงคงกระพันไม่ตายอ่าต้องมีคำว่าอาจาโร อ่า ไม่เชื่อลองไปติดดูได้ อาจาโร อยู่ยงคงกระพัน
เอ็งเอาอะไรมาพูดฮะ ใครบ้างก็ไม่กลัวตาย
นี่ดูดูดูเรือนไม้เรือนไม้นี่เห็นไหม นะ นี่ขอบเรือนไม้นี่คาร์บอน อ่าเป็นงานหุ้มนะอันนี้งานหุ้ม กิ๊บกิ๊บเลย
ทำความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่ขิงหน่อยฮะ
ความเร็วอะฮะความเร็วประมาณแปดสิบร้อยครับผม
โอ้โห
ความเร็วได้แปดสิบร้อยนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
แปดสิบร้อยเองเหรอครับ
ใช่ครับผมแปดสิบร้อยนะครับ
อ
ไม่เร็วคืรับผมรถใช้งาน
ม
ลูกห้าสี่ครับผมลูกห้าสี่อ่า ลูกห้าสี่นะ
บอกครับบอก
บอกครับช่างแมวฮะนี่ช่างแมวฮะดูดูครับช่างแมวขวนเองนี่ช่างแมวขวนสามสามเล็บนี่ เหมาะช่างแมวขวนนะ นี่ นี่กันกันตกเดิมๆฮะรถใช้งานกันตกเดิมๆต้องมีนะกันตกต้องมี
แล้วที่มันมีรูนี่คือยังไงฮะเดิมๆเหรอ
เดิมๆเลยครับผมนี่เดิมๆเลย
อ๋อเดิม
นี่สีเดิมๆไม่มีสีพ่นอะไรทั้งสิ้น
แล้วถ้าเขาอยากเจอเจ้าของรถนี่ยังไงดีครับแถวไหน
อ่าอันนี้บอกไม่ได้จริงๆเจ้าของรถอ่ะเจ้าของรถ ไม่อยากเปิดเผยตัว ชื่อเคนโดจำไว้แค่นี้พอเห็นรถคันนี้ที่ไหนนะ รู้เลยว่าเคนโดแน่นอน นี่ ดูดูจากสภาพเราได้เลย มีไม่ไม่มีคันเดียวในไทยดีกว่าพูดง่ายๆอ่ามีคันเดียวในไทยดีกว่า อ่าที่แต่งส้นตีนอย่างเงี้ยครับผม แต่งดีแต่งดีแต่งดีนี่
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่ออโต้ครับ
อ๋อวันนี้ฮะวันนี้ว่าจะมาซื้อหมวกอ่ะจะมาโดนหมวกซะหน่อยอ่ะ จากจากใส่หมวกแล้วไปช้อนหน้าคนแถวเนี้ยครับผม ก็เลยพาเพื่อนมาซื้อหน่อย นะ
งั้นก็ต้องมีคลิปหน้าดิครับ
มีอยู่แล้วรอติดตามได้เลยครับช่อง Hi Biker ติดตามให้ดีนะ มีอะไรแบบกวนตีนกวนตีนอย่างนี้แน่นอนบอกเลยว่าเจอแน่เคนโดถ้าอยากเห็นเคนโดคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยครับ นี่ใต้คลิปได้เลยถ้าอยากเห็นเคนโดนะนี่วันนี้เห็นรถเขาไปแล้ว ขนาดรถเขายังขนาดนี้นะ แล้วคิดดูตัวจริงเขาจะเป็นขนาดไหนอ่าคิดดูเองคิดดูเอง